เขาก็ไปยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้พบกับ วาสุเทพ ซึ่งก็เป็นคนที่แจวเรือพาเขาข้ามไปยังแม่น้ำฝั่งนู้นนะฮะฝั่งโลกโลกนะฮะ แล้ววาสุเทพก็จะเป็นคนนำเขากลับไปยัง ฝั่งที่เขาได้ข้ามมานะครับ วาสุเทพเนี่ยเคยบอกเขาไว้บอกว่า คุณไม่ต้องจ่ายตังค์ผมหรอกนะฮะเพราะว่าสิทธารถะบอกผมไม่มีเงินเขาบอกไม่เป็นไรหรอก ในอนาคตคุณก็จะกลับมาพบกับผมอีกนะฮะแล้วเขาก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วาสุเทพเนี่ยเป็นคนที่บอกให้สิทธารถะเนี่ยเรียนรู้จากแม่น้ำแล้วก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้เรียนรู้ชีวิตเนี่ยจากแม่น้ำมาตลอดนะฮะและแม่น้ำเนี่ยบอกอะไรเราหลายๆอย่างบอกสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยของชีวิตนะครับ วาสุเทพก็บอกว่า ให้ลองมองแล้วก็ รับฟังความลับจากแม่น้ำนะครับสิทธารถะเนี่ยมองแม่น้ำแล้วก็เห็นบอกว่าแม่น้ำเนี่ยมีความต่อเนื่องตลอดเวลานะครับแล้วก็ยังคงอยู่ที่นั่นเนี่ยตลอดเวลาและจะเป็นเช่นนี้เนี่ยตลอดไปในขณะเดียวกันเนี่ยแม่น้ำก็มีความใหม่สดอยู่เสมอ โอ้โหประโยคนี้ลึกซึ้งสุดๆเลยนะฮะ ก็คือเขาเปรียบ แม่น้ำเนี่ย กับ จักรวาลเนี่ยครับ ว่า มันมีความต่อเนื่องตลอดเวลาเราไม่เห็นว่าแม่น้ำไหลแต่จริงๆเนี่ยน้ำเนี่ยมันไหลเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วมันก็มีน้ำใหม่เนี่ยเกิดขึ้นซึ่งจริงๆน้ำใหม่ก็เกิดขึ้นจากน้ำเก่านั่นเองนะฮะอาจจะแปรรูปกลายไปเป็นก้อนเมฆแล้วตกลงมาเป็นน้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่แม่น้ำมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับเหมือนจักรวาลเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ แต่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วการที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มีความใหม่อยู่เสมอคือมันทั้งเก่าและใหม่ มันทั้งมีและไม่มี มันทั้งเคลื่อนไหวแล้วก็หยุดนิ่งนะฮะคือมันเป็นทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ผมอ่านแล้วผม วงคำว่าแม่น้ำแล้วผมก็โยงออกไปแล้วผมเขียนคำว่าเต๋า นะฮะผมคิดว่า นั่นอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ แล้วก็พอสิทธารถะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า มันคงดีมากเลยเนาะกับการที่คุณได้ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่กับแม่น้ำตลอดเวลานะฮะ โควินทะไม่ใช่วาสุเทพก็บอกว่าใช่ มันดีมากเลยที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าชีวิตทุกชีวิตและงานทุกงานเนี่ยมันก็ดีด้วยกันทั้งนั้นดอกไม่ใช่หรือนะครับ ผมว่านี้ก็ลึกซึ้งนะฮะจริงๆแล้ววาสุเทพอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกชีวิตและทุกอาชีพก็ล้วนแล้วแต่อยู่กับแม่น้ำด้วยกันทั้งนั้น เพียงแค่เราเห็นแม่น้ำนั้นหรือเปล่านะครับ